หญิงสวัสดีค่ะหญิงทำหมูนุ่มไว้นะคะ
ค่ะ
ถึงเวลาวันนี้จะเอามาทอดค่ะ ก็ทอดกระเทียมนะคะหมูนุ่มหญิงเคยให้ไปแล้วนะคะ
สูตร
เมื่อคลิปที่แล้วค่ะหมักไว้หนึ่งครั้งก็เอามาทำเมนูได้หลายเมนูเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ
เจียวกระเทียมเตรียมรอไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยการทอดหมูนุ่มค่ะ ก็ทอดกันให้เหลืองระดับหนึ่งนะคะแล้วหญิงจะใช้น้ำมันในกระทะนะคะ
คะ
ทอดไข่ดาวต่อเลยค่ะ น้ำมันก็จะหอมนะคะ หอมกระเทียมแล้วก็หอมหมูทอดค่ะ เอามาทอดไข่ดาวต่อนะคะ ก็ไม่ได้ไหม้อะไรนะคะ ที่เห็นไม่ไหม้นิดๆหน่อยๆก็เป็นเศษกระเทียมค่ะแค่นี้แหละค่ะ
ค่ะ
เมนูกับข้าวของหญิงวันนี้ ราดกระเทียมลงไปเล็กน้อยนะคะ บนหมูทอดค่ะ
วันนี้หญิงก็ทำกับข้าวสองเมนูนะคะ เป็นเมนูหมูนิ่มทอดกระเทียม แล้วก็ <laughs> อันนี้ไข่ดาว ทุกคน อันนี้คือเศษกระเทียมนะคะ เกรียมๆอร่อยดี หมูนิ่มอะค่ะ หมูเราหมักไว้เราจะทำเมนูอะไรก็ได้นะคะ เอามาทอด เอามาผัด เอามาทำผัดกะเพราอะไรได้หมดเลย อร่อยเลย อืม
หมักไว้นะคะ จะเอามาทำผัดซีอิ๊วก็อร่อยค่ะ ราดหน้าก็ดีนะคะ เป็นราดหน้าหมูหมักค่ะ จะเอาไปแกง
ค่ะ
จะเอาไปผัด จะไปทอดก็ได้หมดเลยทอดกินแบบหญิงแค่ราดน้ำปลาพริกนะคะ
ค่ะ
มีไข่ดาวเยิ้มๆอีกหนึ่งฟองก็อร่อยแล้วค่ะเมนูนี้เบิ้ลข้าวแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ขอตัวไปกินต่อก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า